พามาดูดอกเจ้า ยอดมงกุฎ พร้อมที่จะ ผสมและเกสรแล้ว แต่ว่ามัน ไม่มีเกสรอีกต้นหนึ่ง ผสมตัวเขาเอง ก็จะทำให้ต้น ไม่แข็งแรง เดี๋ยว วัน อาทิตย์นี้ มา ผ่าหัวดีกว่า เดี๋ยวมาดูการผ่าหัวกันวันอาทิตย์นี้ ขยายพันธุ์โดยการผ่าหัว จริงๆเจ้ายอดมงกุฎเขาก็จะด่างสวยกว่านี้นะ แต่นี่อาจจะไม่สมบูรณ์สักเท่าไหร่ จะมีหลายสีหลายแปลกตากว่านี้อยู่ อันนี้ ดินเขาไม่ค่อยได้เปลี่ยน ใส่ครั้งเดียวกระถาง10 นิ้วก็จบเลย ออกดอกหลายเที่ยวแล้วแต่ไม่ได้ผสม ค่อนข้างที่จะ ละเอียดอ่อนทำยาก ก็เลยถ้าขยายพันธุ์ก็คงต้องใช้แบบผ่าหัวเอาดีกว่า ขั้นตอนไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่ แต่ก็ยากอยู่พอสมควร ก็เดี๋ยววันอาทิตย์ เดี๋ยวจะมาผ่าหัวให้ดู ขยายพันธุ์ด้วยการผ่าหัว โอเคครับ